อืม อืม อืมอืมอืม พี่ออยอยู่ไหน เออ <laughs> อ้าวก็คิดว่าพี่ฟิล์มจะรู้เนาะภาษามือ
เออ
<laughs> เฮ้ย
เพลงเพลง
พี่ดำคัดขาตั้งใบเตยด้วย
ฮะ เก็บ ไปเลยเลย เดี๋ยวเปิดอันนี้หรอก
ใบเตยใบเตย
มีพูดเหลือเวลาครึ่งชั่วโมง มายกขึ้นได้เลย แล้วเราไปงัดไปเลย
เอาไปดำ เรามาอย่างไวนะ เรามาอย่างไว
สวัสดีครับ
รอบบ่ายเปิดงานเกาหลีนะมาดูงานเกาหลีกัน ส่วนพี่ๆที่รอยูโรอาร์มี่มิกลูกค้าคอมเมนต์มาสองคนก็เลยยังไม่เปิดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเปิดวันพรุ่งนี้ ยูโรอาร์มี่มิกรวมกองทัพทหารเดี๋ยวเปิดให้วันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะพี่ๆที่รอนะคะเดี๋ยวหนูเปิดวันพรุ่งนี้ รอบบ่ายเดี๋ยวขอเกาหลีก่อน ตัดเลย
ศูนย์ หกสองสี่
สเวตเตอร์ฮูดเกาหลีค่ะก้อนแรก ก้อนแรกสเวตเตอร์ hood เกาหลี แฮปปี้หาป้ายแฮปปี้ ศูนย์หกสองที สวัสดีพี่ๆค่ะเสียงยังไม่ได้เช็คเลย ดังนะพี่นะ ดังนะพี่นะเสียงดังนะชัดนะ ก้อนแรกสเวตเตอร์ hood เกา
ฮูดเกาหลี
สเวตเตอร์ hood ค่ะพี่ไหมพรมเปิดไปแล้วเมื่อวาน เฮ้ยไม่ใช่คอกลมเปิดไปเมื่อวานแล้วจ้ะ คอกลมเปิดเมื่อวานวันนี้เปิด hood นะ เสียงชัดนะคะ เสียงชัดนะคะ
ใหม่แฮปปี้
แฮปปี้ค่ะแฮปปี้ hood เกาหลีจ้ะ แฮปปี้ศูนย์หกสองทีค่ะ ตัวนี้เขาจะรวมทั้งสวมและก็ซิปค่ะพี่ มีทั้งสวมและก็ซิป ก้อนหนึ่งเอ้ยอันนี้แปดสิบโลไหม
แบบสิบ
ก้อนแปดสิบโลค่ะถ้าต้องการให้รีดค่ารีดกระสอบละหกร้อยบาทค่ะพี่
อืม ตัวแรกก็ ดาร์
ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ต่อด้วยรับรีวิวได้เลยนะไหมพรมชายเกาหลีมีอ่ามีสาม มี มีสามสามพันเก้าถึงสี่พันห้าค่ะอ่าไม่พิมพ์คำต้องห้ามเพิ่มเติมข้อความมาได้เลย ก้อนนี้พิมพ์ชื่อเล่นต่อด้วยรับรีวิวได้เลย
อืม มีทั้งซิปและสวมนะลูกค้า
ใครจะเอาก้อนใหม่ เอช หกสอง เท่ากับจำนวนจ้ะ ช่วงบ่ายหนูจะมาเร็วนิดนึงนะ หน้าร้านมันเริ่มร้อนพี่ช่วงบ่าย แล้วก็งานแพ็คจะเยอะเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันโอนก่อนบ่ายสองส่งรอบวันนี้พี่ โอนหลังบ่ายสองส่งรอบวันพรุ่งนี้ ก้อนนี้ใครอยากรับพิมพ์รับรีวิวมาได้นะคะหรือใครจะเอาก้อนใหม่ก็ เอช หกสอง เท่ากับจำนวนนะคะมาดูงานกัน
มีทั้งซิปและสวม
แบบสวมแบบซิปรวมกันค่ะพี่ รอบบ่ายอาจจะเร็วหน่อยนะอุ้ยตัวนี้ปักอะไรตัวนี้ปักอะไรสวยจัง เฮ้ยตัวนี้ปักสวย Stussy ไหมอ่ะ Made in ยู เอส เอ อ่ะ Stussy ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ใช่รุชี่
Made in ยู เอส เอ อ่ะ โอ้ย
เนี่ยโลโก้มอยู่นี่
ใครจะเอาใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวมาเลย งาน ยู เอส
สตุ๊ด
ว่าแล้วผ้ามันสวยแปลกๆ เฮ้ยอันนี้มันมีโปรเท่าไหร่พี่ลืมดูไปแล้ว ไอ้ศูนย์หกสองทีนี่มันเป็นราคาโปรไม่ใช่เหรอ
โบเหรอ
เออ
รวมเลย
ใช่ใช่พี่ก็พิมพ์ราคาเต็มไปแล้วหกพันห้า อันนี้เขาเป็นราคาโปรนะพี่ เดี๋ยวแก้ราคาให้ใหม่ แก้ราคาใหม่อ่านี่นะ ลืมลืมลืมว่าน้องเขาเป็นราคาโปรรายการนี้
มีคอนด้วย
ดาดาซูชิตัวนี้ของตัวซูชิตัวนี้ ยู เอส เอ นะ Made in ยู เอส เอ นะ ก้อนนี้พิมพ์ชื่อเล่นต่อด้วยรับรีวิวได้เลยนะใครอยากรับอ่ะ
คอน
คอนค่ะคอนคอน
ถ้าไม่แพ้รุชี่เลย
ผ้าดีมาก ผ้าดีมากจ้ะ นี่ ผ้าดีมากผ้าสวยมากพี่สุธานขอบคุณค่ะพี่ทักข้อความมาได้เลยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ พี่สุธานทักข้อความมาได้เลยแคปแคปสตุชีก่อน แคปตุชีก่อนอ้าวอ้าวอ้าวแคปแคปเลย แคปตุชีแล้วส่งข้อความมาได้เลยนะ พี่สุทัศน์แคปเสร็จแล้วบอกหนูด้วย ก้อนใหม่ เอช หกสอง เท่ากับจำนวนนะข้อความมาได้เลยนะ โปรจากพี่โปรโปร
โบเหลือเท่าไหร่นะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อืม มีทั้งสวมมีทั้งซิปแต่พี่รวมกัน ตัวนี้ก็เป็นป้ายนี่นะ
ไปดัง
เออ มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะ
นี่ตัวนี้เหมือนกับเป็นแบรนด์อะไรแล้วนะ
เรียบร้อย พี่ดำเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อน นี่
ตัวนี้ก็ผ้าหนาเต็ม
ผ้าสวยมากผ้าหนามาก โอ้ เฮ้ย ลายอะไรอ่ะ
เหมือนเป็นแบรนด์เลย
เออ พี่สุทัศน์เดี๋ยวหนูข้อความไปหานะ
นายคือครับ
ไนกี้งาน crop ตัวนี้ คอลเลคชันใหม่ เพราะว่าในช็อปยังมีอยู่งานตัวนี้
จี เอ พี
อ้าวสวยสวยสวยช่วงบ่ายนะร้านมันร้อนพี่ หนูก็หนูก็ได้ไม่เยอะ ต้องรวดเร็ว ก้อนใหม่ เอช หกสอง เท่ากับจำนวนค่ะ โปร ห้าเก้า
โปรเหลือแค่ห้าเก้านะทุกคนอยากได้ feel แบบลุ้นก็กระสอบใหม่เลย
กระสอบใหม่เลย โปร ห้าเก้า เหมือนในนี้เลยว่าแล้ว This is never that Why เขาเป็น crop เหรอ โอ้ ฉันเพิ่งเคยเห็นเธอ เขาเป็น crop จ้า This is never that crop หรือเขาตัดหรือยังไงหรือเจ้าของเขาทำหรือเจ้าของเขาอยากใส่แบบ crop
จอร์แดน
ในป้ายเต็มที่
อันนี้ก็น่าจะใน
United Kingdom London
นี่ปักยังสวย
เฮ้ยลายสวย
ปัก
นะบูลด็อกนะบูลด็อก ปักสวยเลย
อืม
อันนี้เสื้อ ยู วี Uniqlo ค้นหาอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยอันนี้มาติดๆเลยว่ะพี่หยิบได้ นี่ค่ะ
กลับนอกเลย
เอาพี่หยิบได้ Uniqlo ติดสามตัวเลยว่ะ เออ
เอ็ม แอล บี
โอ้ยปักสวยมาก ปักสวยมากเลยอ่ะ โปรห้าเก้าพี่ใครเอาก้อนใหม่ทักได้เลย อันนี้ก็ยูนะหยิบยูติดสามตัวเลย
เหมือนเม็ดที่นอกนะ จอร์แดน
อโบคนเดียว สวยเลยนะ
จอร์แดน
ตัวนี้ป้ายแฮปปี้พี่ป้ายแฮปปี้ รหัส เอช พี ศูนย์หกสอง ที จ้ะ โปรห้าเก้าพี่
อันนี้ด้วย
นี่เขามีทั้งสวมแล้วก็ซิปรวมกันนะในกระสอบ อยู่จ้ะ เฮ้ยสวยอะ
คอน
รูปรองเท้าเลยอะ
นี้ทอมทอม
ทอม
คอนคอน เวิร์ด นี่ปักยังสวย
ก้อนใหม่มีนะ อันนี้หนูก็เปิดรีวิวเยอะแล้วเหมือนกันรหัสนี้ ดูรีวิวก้อนอื่นๆทักมาได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้ดู ผ้ายังหนาเลยอ่ะ ผ้าหนามากเลย โอ้อะไรอะไรอ่ะ โอ้คนวนเน็ตนะไม่เคยเจอป้ายนี้ว่ะ คอนนะคะ แชมป์ โลโก้ปาก นี่ก็สวยอ่ะ
เนี่ยโอ้ย
โอ้ยอยู่ด้านล่างเลย
ไม่ใช่ไหมนี่ไปใช่ด้วย
โอ้ยสวยมากเลยป้ายครบอ่ะโอไอสีม่วงด้วยอ่ะ
ป้ายครบ โอ้สวยอ่ะสีม่วงด้วย ตัดกันเลย
ไม่เคยเจออ่ะเออ นี่โอไอม่วง อ่าต่อไปต่อไปกางเกงยีนผู้ชายนะ กางเกงยีนผู้ชาย ต่อไปกางเกงยีนผู้ชายเกาหลีนะคะ
เอาข้างในเลย
รอบใหม่หนูอาจจะเร็วหน่อยนะ
เดี๋ยวเพิ่มมันใส่ถุง
หน้าร้านมันร้อนมากพี่รอบบ่ายเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูมากเลย
อุ้มมา
เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ ต่อด้วยกางเกงยีนจ้ะ กางเกงยีนผู้ชายเกาหลีจ้ะแม่มา มาเลยค่ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะตัวนี้ป้ายคิกสุนะคะลูกค้าบางท่านเรียกทานตะวันเกาหลีนะ
หนึ่งร้อยกิโล
พี่ๆบางท่านเรียกทานตะวันเกาหลีนะคะ เขาชื่อคิกสุนะ ป้ายคิกสุ เอาแบบว่า original เสียงของเขาไหม
ที่สุด
คิสุ คิสุ เรียกบ่ได้อ่ะ ร้อยโลนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยกิโล ประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยตัวค่ะ ซี เอฟ ก้อนนี้พิมพ์ชื่อเล่น ต่อด้วยรับรีวิวได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่น สแลชรับรีวิวได้เลย รีดกระสอบละหกร้อยนะคะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ารีดหกร้อยบาท มาดูกางเกงยีนผู้ชายเกาหลีกันค่ะพี่ว่างานในกระสอบจะออกแบรนด์ประมาณไหนนะ อืมแดดไล่ตูดแล้วเนี่ย มีรีวิวด้วย
นี่กระบอกที่ มันกระบอก
นี่ กางเกงฮิปฮิปค่ะกระบอกผู้ชาย เฮ้ย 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 ตาสวยมากเลย
ซีเค
ซี เค Korea Style นะคะ Korea Style แฟชั่นเกาหลี หนึ่งร้อยแปดสิบตัวโดยประมาณนะคะ Korea Style กระบอกตรงกระบอกเล็กค่ะเดฟ skinny สไตล์ขาด สไตล์ไม่ขาด แฟชั่นเดิมๆ
รวมกัน
ขัดมากขัดน้อย แฟชั่นเดิมๆปนกันในกระสอบนะ งานเกาหลี เขาจะได้เรื่องน้ำหนักค่ะ
หนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโล ต้นทุนราคาถูก ห้าศูนย์หนึ่ง
หรือบนด้วย
ห้าศูนย์หนึ่ง รีวิว นี่ดู ดูความเข้มความใหม่ก่อนนะ โอ้ตัวนี้สวยอ่ะ พี่ทำสะบัดหน่อย มา มาช่วยโอมหน่อย ช่วยโอมหน่อย
โมดิฟาย
Modify
ผ้ายังสวย
สวยมาก Modify
จี ยู เอส เอส
ฮะ พี่ดำไปเอาห้าศูนย์หน่อยหน่อย
เอาใส่ไว้กัน
นี่สไตล์แฟชั่นเกาหลีจ้า พี่ ขาดไม่ขาดงานเดิมๆ
อันนี้อะไร ภาพเฟรด เฟรดอย่างสวย
นี่ดูงานดูเฟดดูสไตล์กันได้เลยพี่ ร้อยโลนะ ร้อยแปดสิบตัว
เข้มมาก
ร้อยแปดสิบตัว โดยประมาณ
ท็อปท็อปท็อป
ท็อปท็อปท็อป ช่วงบ่ายอัดฉีดเร็วนิดนึง ซี เค ค่ะ skinny
ผ้ายืด
บักกะรูจ้า อย่างเข้มเลย ใครที่ชอบไซส์สวยๆนะงานเกาหลีตอบโจทย์ งานเกาหลีพี่จะได้เรื่องไซส์นะคะเรื่องทรงนะความ skinny กระบอกเล็กนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์แบบ
แท็ก เดิมๆ
เทรนแฟชั่นพี่
แท็กงานเดิมลูกค้า
แต่ถ้าใครที่แบบว่าชอบขากระบอกนะ ชอบขากระบอกชอบกระบอกใหญ่ๆหนูแนะนำเป็นงาน ยุโรปนะคะยุโรปเมกา หรืออยากเล่นเฉพาะงานแบรนด์ล้วนๆก็เล่นเป็นกระสอบแบรนด์ล้วนไปได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น Wrangler ล้วน ลีล้วนโปโลล้วน แบบนั้นได้เลย
รีวุยห้าศูนย์สอง
เกาหลีจะได้เรื่องต้นทุนค่ะในราคาที่ถูก เพราะว่าจำนวนออกเยอะแบรนด์มีให้ลุ้น ซี เค ค่ะ เนี่ยเฟดเดิมสไตล์เดิมขาดเดิม ยูนิค่ะ ต้นทุนราคาถูกพี่รีวุยห้าศูนย์หนึ่งจ้า
สองตัวเลย
อีกแล้ว นี่ ตูดเป้าเต็มค่ะพี่
เข้มปีเลย
กระบอกเล็กเทรนด์แฟชั่นไซส์ดีไซส์สวยไซส์ไม่ over ไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไป Wrangler แปดพันห้าเดี๋ยวหนูเปิดให้พรุ่งนี้ได้ไหมพี่ เดี๋ยวหนูเปิดให้พรุ่งนี้นะ
เข้มมาก
พรุ่งนี้เดี๋ยวรีบเปิดให้รอบเช้าเลยค่ะพี่หารอบบ่ายหนูต้องเปิดได้นิดเดียวพี่ มันร้อนจริงๆแดดคือแบบ
แบบไล่
อยากจะหันให้ให้ดูมากเลย ประมาณประมาณช่วง สิบโมงพี่ สิบโมงสิบโมงครึ่งหนูจะเปิดหนูจะเปิดรอบเช้าประมาณนี้เลย
งานเฟรด
ยู
เกาหลีจะได้เรื่อง
ยู ริมแดงหรือเปล่า
ไม่เรียน
โอ้
เกาหลีจะได้เรื่องอ่าต้นทุนนะคะในราคาถูก
ยู
เพราะว่าจำนวนเยอะ แบรนด์เยอะ แบรนด์ก็มีแบรนด์เกาหลีปนนะ ใครที่แบบว่า
ยู
อยากได้แบรนด์ดังๆหรือแบบ มากมาย หนูแนะนำพี่เน้นกระสอบแบรนด์ล้วนไปเลย
Next jean
เอช แอนด์ เอ็ม ตูดเป้าเต็มพี่ แล้วเรื่องไซส์พี่ไม่ต้องกลัว ไม่เหลือเก็บ
ยูเนี่ยเขาเรียกว่าริม เป็นไงเคยดูป่ะ
Uniqlo ริมแดงจ้ะ อ่าตัวนี้ก่อน ระหว่างรออยู่เอาตัวนี้ก่อน เนี่ยเอาเฟดเฟดไปก่อนเออริมแดง
ยูก็ริมเลย ริม
ริมสวยริมสวย
สวยสวย อันนี้ก็อยู่
ยูจ้ะ ริมปกติ ใครจะเอาก้อนนี้นะ พิมพ์รับมาได้เลยจ้ะ
ริมปี
สวยมาก
พูมา
คือเขาจะเป็นบลูยีนนะ อย่างที่พี่เห็นเลยว่าจะเป็นบลูยีนสียีนทั้งกระสอบนะคะ งาน deadstock มือหนึ่งค่ะ
อืมสไตล์เดิมๆ
โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ นี่ก็สวยอ่ะ
อยู่
โอ้ยริมแดงแล้วเหรอ
ตัวที่สอง
สวยมากตรงนี้โคตรสวยเลย
ว้า ว
เฟดยังสวย
ว้าว
อุ้ยเฟดโคตรสวย
สวยมาก
เฟดสวยมากเลย
ผ้าสวยนะ นี่เฟรด
ดูดิ
ริม อย่างสวยเลย
อ่ะโคตรสวยอ่ะ
ผ้าสวยมากเลย
ไซส์ดีด้วย
ผ้ามันสวยเลยเดี๋ยวเรียบ ออกมันด้าน
คือคนใส่ใส่เก่งด้วยแหละพี่ว่านะ ใส่เก่ง
ใส่จนขึ้น
เออ อ่า นี่นะ
ประมาณนี้
โอเค พรุ่งนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่รอรวมรวมกองทัพทหารที่เราเปิดเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ Wrangler เนาะที่เราจัดโปรนะคะ แล้วก็ Rustler นะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะ ประมาณ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งนะคะ ฝากพี่ๆกดเอาไว้เลยนะ
ได้เด็กใหม่มาเดี๋ยวต้องเป็นไร
ทั้ง หน้าบ้านนะ โอเค เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเลย ไปดูตรงโน้นเลย
ดูดูดูด้วยเป็นไง ดูที่